Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กับการแข่งขัน น้ำแข็งเรือ เอ้ย ไม่ใช่สิ เรือน้ำแข็ง ขอเสียงของคนชมเอ้ย คนชมและคนฟังซะด้วย เฮ้ย สู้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 อย่าให้แพ้นะ สู้สู้1 2 1 2
งั้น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  เฮ้ย มึงน่าหาเรื่องนะไง เออ งั้นงั้นงั้นพร้อมแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องหรือไงหาเรื่องหรือไงเดี๋ยวโดนแหละเดี๋ยวโดนมาจีบแบบจีไม่เห็นกลัวหรอกไม่กลัวหรอก
พร้อมแข่งแล้ว
ใช่ใช่ฉันไม่กลัวนายหรอกผมนายก็เอียงตาก็ฟ้าเสื้อก็อ่อนๆแค่นั้นแหละ
เอาด
ถ้าพร้อมแล้วเข้าที่ระวังไป
ี ไป มา โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วไปเร็วไปโอ้ยโอ้ยติดติดติด เอ้ยอย่าพึ่งไม่ยอมให้มันนำ โอ้ย โอ้ยติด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  งานโอ้ยเดี๋ยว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  งาน มันเร็วมากมันเร็วมากโอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยทำไมไม่ไปเร็วขนาดนั้นเลยวะทำไมไม่ไปจะถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันหมี ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเราใกล้จะเป็นผู้ชนะแล้วเราได้ที่ถึงแน่ นั่นไงเส้นชัย เย้ เย้
ผู้ชนะก็คือชายแปลกหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้องดีใจไหมครับไม่ต้องโห่ไม่ต้องขอเสียงนะครับพอดีแบบก็เก่งอยู่แล้วนะครับอ่ะไม่อยากจะโม้อะครับเนี่ยเก่งอยู่แล้วอะครับ ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ต้องมาทำเป็นขี้โม้ชนะได้แค่รอบเดียวเองโห
โอ้โอ้โอ้ วันนี้ก็จบไปกันแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งด้วยนะครับให้ช่อง FIFADRAGON ด้วยนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ